สวัสดีครับกลับมาพบกับพานี่นะครับ จะมาทำ Secret Boss นะครับ นั่นก็คือ The Cruise Canva นะครับ วิธีทำก็คือให้มารับ quest กับไอ้อ้วนเนี่ยนะครับ มันจะให้ไป ถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆนะครับ นี่ผมมารับ quest แล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับ ไอ้อ้วนนี่ก็ร้อนจังเลย มันร้อนหรือมันเรียกคนเนี่ย ดูมัน ครับปะ เออ <coughs> มันจะเป็น quest สุดท้ายของ ไอ้อ้วนเมื่อกี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่รับ quest เนี้ยก็มันจะไม่มีบอสนี้ขึ้นมานะครับ เราต้องไปที่เมืองอลิตาเซียนะครับ เดี๋ยวต้องไปเรียกอัมบ้ามาก่อนครับ
お疲れではありませんか。お部屋すぐにご用意できますよ。
เหม่อมองฟ้าครับ มันดูอะไรวะ อือหือนึกว่าเครื่องค้าง โอเคครับ มาที่อลิตาเซียแล้วนะครับ ให้เรามาขึ้นเรือตรงนี้ครับ <coughs> จะขึ้นเรือตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่
やあ、ゴンドラ乗ってかない？
แล้วก็ให้เรามาที่นี่ครับ ที่ Floating Market เนี่ยครับ เดี๋ยวสกิปไปเลยแล้วกันนะครับ
どうも、帰り道もよろしくね。
แล้วพอเสร็จก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ
お、いらっしゃい。何か食べていくかい？
ให้เรากดที่
何でも教えるよ。情報元は秘密だが。
information เนี่ยครับ มันก็จะมี quest ขึ้นมาให้ เนี่ยครับ พอเรากดออกไปมันก็จะเป็น quest นี้ขึ้นมาครับ แล้วพอขึ้น quest เสร็จเราก็กดหัน
腕試しか。
มันก็จะมีขึ้นมาเนี่ยครับ
いいんじゃないか？
A lot Painting เนี่ยครับ มันจะเป็นบอส chadarnook แต่มันเลเวลแค่32นะครับ
そいつだな。怪我には気をつけてくれよ。
พอรับฮันเสร็จ
どうも、どこまで行くかい？
เราก็เลือกเอาครับว่าจะไปตรงไหน แต่ผมมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะใกล้หน่อย
それじゃ、また会おう。
โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็เอา เดี๋ยวก่อนครับ จำทางไม่ก็ได้ เดี๋ยว น่าจะมาทางนี้ครับ
この階段を上がった先だそうよ、ビビアン。あら、ずいぶん遠いわね。
店を目指している人が多いな。
นี่ก็ขึ้นมาทางนี้ครับ ตรงนี้มีของเก็บด้วย เก็บก่อน โอเคครับ
ドレス、さすが盛況だな。
ขึ้นมาตรงนี้ครับ
待ち望んでるんだね。
ลงไปตรงนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ
王子にも存在感が出てよかった。
ให้เรามา ลงไปเรื่อยๆครับ
ちょっとお店入らない？
โดดลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเตรียม อาวุธก่อนแป๊บนึง โอเคครับ
いよいよ名画とご対面。
นี่ครับ มันก็จะขึ้น quest มาให้
いわくつきのな。
やばい、俺緊張してきた。
これがラクシュミか。
あー、でっかー。
これは霧？
え、え、え、嘘でしょ。
大胆だな。
フロント、写真だ。
でも撮っていいの？捕まんない？
ทำไงดีเนี่ย
撮った、撮りました。
このままやっちまうか。
อ้าว โดนพิษกันหมดแล้ว เอ้ย ครับเราชิบหายแล้วแม่งเลิกติดพิษอีก เห็นฮานมา นี่ก็รู้นะครับว่ามันแพ้ไฟแต่บางตัวเราต้องกดหลายๆครั้งนะครับ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรนะครับ มา ลิมิตเบรก <laughs> ทีเดียวตายเลยครับ <laughs> พอเสร็จนะครับ เราก็ไป report นะครับ
ホテルのベッドにダイブして。
俺も。
グラディオ、悪いけど今日はキャンプ無理だわ。
ไปทางไหนวะ
この階段を上がった先だそうよ、ビビアン。あら、ずいぶん遠いわね。
店を目指している人が多いな。
どうも、帰り道もよろしくね。
แหมทำอย่างก็ไม่เคยขึ้นเรือมึงเนี่ย พูดไม่รู้กี่รอบ
ガイドのいたレストランに行かない？
ああ。
ยังไงเนี่ย เอ้ย
待ってたよ、ノクティス王子。無事に戻ってきたね。
โอเคครับคันก็คอมพลีทนะครับ นี่ครับฮันครั้งแรกจะได้ประมาณ 5,480 แล้วก็ได้ handkerchief มานะครับ คือ ฮันเนี้ยถ้าไม่ไปรับ quest จากไอ้อ้วนนั่นนะครับมันจะไม่ขึ้นมานะครับ
今日は何の用かな。
เพราะต่อให้เล่น rank เท่าไหร่ผมเล่นเป็น
面倒なのがいてね。
rank 6แล้วมันก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ
頼めるかい？
มันต้องไปรับ quest จาก ถ่ายรูปนั่นนะครับแล้วมันถึงจะขึ้นมา
いつでも寄ってくれ。
軽くご飯食べよう。
โอเคครับทีนี้ก็ไป report back กับไอ้ วีวีเนี่ยครับไอ้อ้วนเนี่ยครับ เดี๋ยวเรืออยู่ไหนวะ
いやあ、ゴンドラ乗ってかない？それじゃあまた会おう。
มันเป็นอะไรเนี่ยกดไม่ได้สักทีเนี่ย
いらっしゃいませ。お休みになりますか？
แล้วเราก็เรียก อัมบ้ากลับไปที่ลูซิสนะครับ ไม่ใช่เพเซนนะครับเพเซนนี่มันจะกลับไปที่สู้กับ ไอฟิปใหม่นะครับถ้าให้ไปลูซิส เย้ชู2นิ้วหน่อย นี่ครับ นี่ แต่รูปนี้สวยนะครับ เดี๋ยวเซฟไว้ก่อน แล้วพอส่ง quest เสร็จเนี่ย มันก็จะมีรูปที่เป็นรูปของไอ้อ้วนนั่นนะครับ เป็นรูปที่ถ่ายให้มัน ก็จะมีขึ้นมาอีกใบนึงก็ save ก็ควรที่จะ save ไว้นะครับ เพราะว่ามันก็ถ่ายไว้สวยเหมือนกันนะครับ
え、もしかして。
ああ、これ取ってきた。
เนี่ยครับ มันจะขึ้นรูปมาให้ แล้วก็ save ไว้ นี่นะครับ มันเป็นรูปที่ถ่ายส่ง quest ให้ เนี่ยครับ รูปก็โอเคครับ สวยดี อันนี้ไม่ใช่นะครับ
おお、これはなんて素晴らしい。
大スクープだろ。
雑誌には載せられないね。子供の読者にはちょっと刺激が強すぎる。それに絵に宿った悪霊なんだろう。だったらこの写真にも宿ってるかもしれない。この危ない一枚は僕が厳重に保管しておく。
せっかく撮ったのに。
代わりに報酬は感謝の気持ちを込めて、いつもよりちょっとだけ色つけておくから。
คือถ้าช่วงแรกๆที่ เล่นนะครับ chapter 1 ถึง chapter 8เนี่ย ก็มาเล่นกับไอเนี่ยครับ ไอวีวีเนี่ยครับ มันจะทำให้เรามีเงินเยอะขึ้นนะครับ สามารถหาเงินได้ หรือจะมาเล่นตอนจบเกมแล้วก็ได้ครับ มันก็หาเงิน แต่ตอนหลังจบเกมแล้วมันจะหาเงินได้ง่ายกว่านี้เยอะครับ ครับไงก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ไงเจอกันคลิปหน้าครับ ไอชินอนหลับฝันดีลูก สวัสดีครับ